การช็อตไฟฟ้าแบบในหนังนะกับคนไข้จิตเวชมีจริงหรือเปล่ามีจริงนะครับ การรักษาด้วยไฟฟ้านะครับ เรียกว่า electroconvulsive therapy นะครับหลักการของมันคือการปล่อยกระแสไฟฟ้าเข้าไป กระตุ้นให้สมองเกิดอาการชัก เพื่อปรับสารสื่อประสาทในสมอง ปรับการทำงานของสมอง นะครับ และวิธีการของมันนะครับ ก็คือเอาเกาคนไข้เนี่ยเป็นนอนบนเตียงนะครับ แล้วก็ติดแผ่นที่เรียกว่าแผ่นอิเล็กโทรดเนี่ยเพื่อวัดคลื่นสมอง นะครับ หลังจากนั้นพยาบาลดมยาหรือว่าหมอดมยาเนี่ยก็จะฉีดยาสลบให้นะครับ แล้วก็ฉีดยาคลายกล้ามเนื้อนะเพื่อคนไข้ไม่ได้รู้สึกเจ็บและปวดขณะที่ทำหัตถการ นะหลังจากนั้นเราจะปล่อยกระแสไฟฟ้าเข้าไปนะครับ กระแสไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นขนาดที่เหมาะสมที่ทำให้เกิดอาการชัก และไม่เป็นอันตรายต่อร่างกาย นะครับ หลังจากนั้นคนไข้จะมีอาการชักเกร็งเนี่ยประมาณสัก ยี่สิบห้าถึงหกสิบ วินาทีแล้วแต่คน นะครับ หลังจากนั้นคนไข้จะประมาณชั่วโมงหนึ่งคนไข้ก็จะตื่นนะระหว่างที่ชั่วโมงนั้นเนี่ยเราก็จะวัดสัญญาณชีพตลอด ครับ ถ้าทำในโรงพยาบาลเนี่ยหัตถการนี้ค่อนข้างปลอดภัยนะครับ แล้วก็การรักษาด้วยไฟฟ้านะครับ มักจะใช้ในโรคบางโรคนะครับ เช่นซึมเศร้าที่มันเป็นขั้นรุนแรงนะครับ โรคไบโพล่านะครับ โรคจิตเภทก็ใช้นะครับภาวะเรียกว่าภาวะแคทาโทเนีย นี่ก็จะใช้ในการรักษาด้วยไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับการรักษาด้วยไฟฟ้าถามได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ